สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อในเดือน กันยายนปลายเดือนนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยาถึงวันที่ สามสิบ กันยายน วันที่ สามสิบ กันยายนเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้สองต่อ เหลือเวลาอีก ห้า วันครับ โค้งสุดท้ายแล้ว คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่ สิบ ของปีแล้วนะครับ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด ห้า ดวง แต่มีการทรานสิตของดวงดาวทั้งหมด หก ครั้ง เยอะเกินไปขออนุญาตแบ่งเป็นสอง อี พี ครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรก เดี๋ยวจะมี อี พี ที่สอง ตามมา ฝากติดตาม อี พี หน้ากันด้วยนะครับ เหลือ สาม ดวงนี้เนาะที่ที่เราจะมาพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับ ขออภัยในที่นี้ด้วยถ้าเผื่อเสียงเบาเกินไปนะครับ พอดีผมเพิ่งหายจากการฟื้นไข้เนาะจากโรคไข้หวัดเนาะ ตอนนี้ ปกติแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเสียงมันอาจจะยังแหบอยู่นะครับ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยเนาะใครที่ฟังไม่ค่อยได้ยินเสียงต้องขออภัยณที่นี้นะครับ ผมทำดีที่สุดแล้วเนาะผู้ที่เกิดราศีมิถุนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนามิถุนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมิถุนตรงนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวประจำตัวก่อนก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในราศีตุลนะครับ ไม่มีตำแหน่งอยู่ในราศีปุตตะเนาะตนุปุตตะแปลว่าอะไรเจ้าโปรเจกต์นะครับตนุปุตตะแปลว่าเจ้าโปรเจกต์คือตัวเราเนี่ยมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์มีสิ่ง อะไรที่มันแบบคิดเยอะมากนะครับในหัวคิดเยอะมากแต่เป็นการคิด create create ไอเดียนะครับหมายถึงการคิดไปข้างหน้าอันนี้คือถือว่าคิดที่ดีเป็นคิดที่ดีครับเขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งของตรีโกณลัคนาเพราะมันเป็นร่วมธาตุเดียวกัน อันนี้คือปลายธาตุลมอันนี้คือต้นต้นธาตุลมนะครับมันก็ส่งกระแสถึงกันที่ดีหมายถึงไอเดียความคิดสร้างสรรค์ดีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายทำไม่ทันนู่นก็อยากทำนี่ก็อยากทำเอ้ยทำอันนู้นเขาก็กำลังฮิตอ่ะทำอันนี้ก็กำลังฮิตกันก็อยากทำไปหมดก็รู้สึกว่า ทำไม่ถูกเลือกไม่ถูกเลยมันเยอะมากก็นี่แหละเขาเรียกว่าเจ้าโปรเจกต์นะครับแต่ตนุปุตตะคือมีความคาดหวังด้วยมากด้วยนะครับการคาดหวังเยอะปุตตะเนี่ยภาวะอารมณ์ความคาดหวังนะครับความคาดหวังหมายความว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นเยอะเกินไปมันเหมือนความโลภอะครับแต่ไม่ถึงไม่ถึงกับความโลภแต่ว่าปุตตะเนี่ยมันหมายถึง แค่อยากอะเหมือนกับ เฮ้ย iPhone ออกใหม่อยากได้ เห็นเขาอะไรออกใหม่ก็อยากได้ไปหมดนะครับนู่นก็อยากได้นี่ก็อยากได้นั่นก็อยากได้ แต่ถามว่าพอถึงเวลาแล้วอาจจะไม่อยากแล้วก็ได้หรือถ้าได้มาแล้วก็หมดความอยากลงนะครับก็แค่นั้นมันก็เหมือนคล้ายๆมนุษย์เนี่ยมีความอยากเนาะแต่ไม่ใช่ความโลภนะครับความอยากความอยากเนี่ยมันทำให้เป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจมนุษย์เราเหมือนกับว่า คนเรามันต้องมีความสุขบ้างเล็กๆน้อยๆ ทุกวันถ้าไม่มีรู้สึกว่ามันห่อเหี่ยวรู้สึกว่าฉันจะผ่านวันนี้ไปยังไงเพราะว่ามันไม่มีอะไรดีเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับมนุษย์เราจะคิดถึง <coughs> เข้าไปครับ จะคิดถึงแต่เรื่องที่มัน แย่ๆ negative นะครับพยายามคิดถึงเรื่อง อ่าดีๆหน่อย positive ทั้งหลายก็พยายามคิดนะครับให้ให้แบบมัน balance สมดุลหมายความว่าเราควรจะ คือเหมือนเป็นการปลอบใจตัวเองอะครับอืมมันมันก็ต้องมีเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ปลอบใจตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึก ฝังใจกับเรื่องสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีเนี่ยติดค้างอยู่ในใจตลอดมันมันมันเป็นปมมันก็กลายเป็นปมด้อยเรานะครับพอเวลาเราโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนู่นก็ไม่นี่ก็ไม่นั่นก็ไม่มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่มีความสุขเนาะเกิดมามันก็ไม่ค่อยมีความสุขผมก็รู้สึกแบบนี้มาตลอดตอนเด็กๆนะครับจนจนโตนะมันก็ติดมาเป็นปมของเรานะครับอย่างเช่นตอนเด็กเนี่ยเราอยู่ในกฎระเบียบเยอะมากเกินไปเราก็เลยรู้สึกว่า เราโหยหาความอิสระ รักอิสระอยากได้ความอิสระเราก็เลยไม่ทำงานที่ขึ้นตรงกับใครก็ทำงานอิสระนี่แหละครับมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ ได้อีกสิ่งหนึ่งที่ที่เราอ่ะไม่เคยได้มาก่อนนะครับเรารู้สึกว่าเราโหยหาอิสระภาพแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้อิสระภาพเนาะแล้วผมเนี่ยไม่ต่างกับนกนะครับคือชอบรักอิสระชอบ ไม่ไม่ไม่อยู่ภายใต้บังคับของใครแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะครับเป็นคนที่อยู่มาตลอดนะอยู่ในกฎมาตลอดไม่ ถามว่ามีเคยเคยแบบแหกคอกบ้างไหมนิดหน่อยเคยนิดหน่อยแต่ว่าใหญ่ๆไม่เคย โดดเรียนผมไม่เคยโดดนะแต่ว่า ไม่ไม่ทำให้มันเสียหายเออไม่ทำให้มันเสียหายไม่ทำให้มันแบบมีเรื่องมีราวอะไรประมาณนี้ครับเออก็เลยแบบว่า ก็ ก็อยู่ใน อยู่ในกฎระเบียบตลอดเนาะเพราะว่า เราไม่อยากให้พ่อแม่มีเรื่องไม่อยากให้เอ่อตัวเองมีเรื่องไม่อยากให้เชิญผู้ปกครองมาห้องปกครองอะไรแบบนี้เราก็จะไม่ชอบเนาะเราก็จะรู้สึกว่าต้องพยายามทำให้ตัวเองดีที่สุดหมายถึงว่าให้อยู่ในกฎระเบียบแล้วก็คือพยายามบังคับให้ตัวเองอยู่ในกฎระเบียบแบบถูๆไถๆไปอ่ะขอแค่ว่ามันไม่มีเรื่องอ่ะเออนั่นแหละประมาณนั้นนะพอโตขึ้นมาปุ๊บเป็นอีกคนเลยทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเรา ไม่ต้องคิดถึงอะไรแล้ว เราคิดถึงแต่ตัวเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราเคยทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้ว เราก็รู้สึกว่าเราต้องอยากทำเพื่อตัวเองบ้างอะไรแบบนี้ครับ ก็เลยเป็นคนรักอิสระสูงแบบนี้แหละ อืม ก็เลยแบบไม่ไม่ทำงานที่เป็นเอ่อเงินเอ่อพวกประจำอะนะครับ ไม่ไม่ทำงานพวกออฟฟิศประจำพวกนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันอยู่ภายใต้แรงกดดันเยอะนะครับ ก็เลยทำงานอิสระดีกว่า ถึงจะได้เงินน้อย แต่มันอิสระไง อืม เราเราเลือกเอา บางคนต้องการเงินมากกว่าอิสระ เพราะว่าก็ฉันก็อยู่ได้ บางคนก็ไม่ไม่ได้เดือดร้อนกับการที่เราอยู่ภายใต้ บังคับบัญชาของใครถูกป่ะครับ หมายถึงว่ามีเจ้านายอ่ะ มีคน มีหัวหน้า ไม่ได้เรียกว่าเจ้านาย เรียกว่าหัวหน้า หัวหน้าจะจ้ำจี้จะบอกจะบอกอะไรอย่างเงี้ย เราเราก็รู้สึกได้ ทนได้นะครับ แต่ว่าผมมันทนมามากแล้วไง มันทนไม่ไหวแล้ว อืม ก็เลยไม่อยากทน ก็อยากมีชีวิตเป็นของตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้ครับ ตั้งแต่โตมาผมก็ทำแต่ตามใจอิสระมาตลอด ก็พ่อแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ตอนแรกเนี่ยห้ามทุกอย่าง ก็อยู่ในกฎเนี่ย เออ อยู่ในกฎ เพราะว่ามันมันถูกบังคับ เกณฑ์ต้องจบนะ ต้องอะไรเงี้ย มันก็เลยถูกบังคับ แต่พอเราโตมาเราเราอิสระแล้วอะเราพ่อแม่ก็เลยว่า อืม ขอแค่มีมีเงินทำมาหากินได้อะไรเงี้ย ก็ไม่ว่า ก็แล้วแต่อะไรประมาณเนี้ย เออ ก็ดีหน่อยที่แกปล่อยทีหลัง ตอนแรกนั้นเข้มงวดมาก ตีนะครับ หนีเรียนไม่ได้นะ ห้ามหนีเรียน ห้ามนู่น ห้ามนี่ ห้ามนั่น โดนตีตลอดนะ คือผมยังเป็นยุคที่โดนตีมาตลอดนะครับ คือ ที่ไม่ตีคือม.ปลายแล้วม.ต้นเนี่ยยังตีอยู่เลย โดนตีสารพัดม.ปลายถึงไม่โดนตีละ อืม เพราะว่าใหญ่แล้วเนาะ โตละ เล่นก็เหมือนกัน จนถึง เอ่อ ม.ต้นยังเล่นกันอยู่เลย เล่นแบบวิ่งเล่นไล่กันอ่ะ เออ เหมือนเด็กๆอ่ะ แต่พอม.สี่ปุ๊บ เออ เริ่มละ ไม่มีใครวิ่งไล่กันละ เออ ก็เป็นผู้ใหญ่กันหมดละเนาะ ก็ ก็เริ่มจะเข้า อ่า เต็มตัวเข้ามหาลัยเนาะ ก็คือเรียนต่อเลือกสายที่จะไปต่อมหาลัยอย่างเงี้ย มันก็ ก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีภาวะความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนาะ ก็เป็นลักษณะนี้ ก็ ก็น่าจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเนาะ เออ ม.ปลายก็น่าจะแบบตั้งใจเรียนกันละนะครับม.ต้นก็ยังเล่นเล่นเด็กๆไปอยู่เนาะ ก็มันยังคิดไม่ได้อะเด็กมากเนาะ อ่ะ ต่อ ทีนี้ ดาวพฤหัสบดีมาอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยครับ วันที่สองตุลาคมหกแปด เราพูดไปแล้วเนาะ ใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังสองคลิปได้นะครับ เต็มๆ ดาวพฤหัสบดีเรือนการเงินดีมาก เพราะมันจะหมายถึงได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดด้วย หมายถึงไหลมาเทมา การเงินไหลมาเทมา ผมจะไม่บอกว่าพวกคุณจะได้จับเงินล้าน จะได้เงินแสนเงินล้าน ผมจะไม่พูดอย่างนี้นะ เพราะว่ามันเป็นดาบสองคม เพราะว่าตอนนี้เขากำลังจดจ้องพวกหมอดู พวกผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้งหลายเนาะ แต่ผมไม่ใช่ผู้มีอิทธิฤทธิ์นะครับ ผม ผมต้องบอกไว้ก่อน ผมเป็นคนที่ไม่เห็นอะไรเลย แต่ถามว่ามีเซนส์ไหมมี แต่ว่าเซนส์ผมเป็นคนจับไม่ได้ คือหมายถึงว่า ถ้าเวลามันจะมีมันจะมีเองของมันแล้วมันแรงมากด้วยคือแรงแบบชัดเจนมากแต่ผมคาดเดาอะไรมันไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ด้วยคือเป็นฝันนะครับเป็นลักษณะของฝันแต่ฝันเนี่ยฝันแม่นมากคือผมเคยฝันแม่นแบบชนิดที่แบบ ขนลุกขนพองเลยแหละแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่พูดแล้วกันมันเสียเวลามันมันจะหมดเวลาก่อนเดี๋ยวมีโอกาสเวลาว่างๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอขอไม่เล่าแล้วกันแต่เอาเป็นว่า แม่นจนขนลุกเลยนะครับ เวลาเวลาถ้ามันได้ฝันนะเออ แต่ถ้าไม่ได้ฝันก็คือไม่ได้ฝัน ฝันสารพัดฝันนะผมเป็นคนที่ฝันเยอะและเป็นคนที่ฝันร้ายด้วยนะเป็นคนชอบฝันร้ายคือแปลกเหมือนกันนะอาการไทรอยด์ของผมเนี่ยเวลามันขึ้นเวลาไทรอยด์ขึ้นนะหมายถึงว่ากำลังแบบ มันไทรอยด์กำเริบอะกำเริบเยอะๆอะ เราเรากินยามันมันมันไม่ค่อยควบคุมได้ในตอนบางตอนนะนะมันก็จะทำให้ผมฝันร้ายนะครับแต่พอเวลาควบคุมได้ละยาควบคุมได้ละผมจะกลายเป็นฝันดีหรือไม่ก็ฝันเฉยๆฝันกลางๆไม่ไม่ได้หลายอะไรแล้วก็เออมันแปลกนะ แปลกมากทำไม ทำไมโรคไทรอยด์กับฝันร้ายพอเวลาตื่นขึ้นมาหัวใจจะเต้นไวมากไวเหมือนเต้น ยิ่งกว่าเรากระโดดเชือก เออออกกำลังกายอะครับประมาณนั้นนะคือแบบหัวใจจะวายคือเราเราเราเฉยๆนะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยหัวใจมันเต้นตลอดมันมันมันจะหัวใจวายหรือเปล่ากลัวมันจะแบบมันคือมันแทบจะ ยิ่งกว่าเขาว่าใจไปตกตะตุ่มอะยิ่งกว่านั้นอีกอะคือมันมันเต้นแรงมากแรงจนเราจับจังหวะไม่ได้เลยว่าหัวใจเต้นเท่าไหร่ต่อนาทีอะคือมันพยายามสงบสติอารมณ์ยังไงก็ตามมันก็ยัง มันก็ดีขึ้นแต่มันก็ยังเต้นแรงอยู่ดีอะไรเงี้ยคือแบบ เวลาฝันร้ายนี่น่ากลัวมากเลยแต่พอเวลาฝันปกติผมก็ลองมาจับหัวใจดูมันก็เต้นเร็วแต่ไม่เร็วมากก็ถือว่าโอเคพอพอ control ได้ อะไรแบบเนี้ยบางทีผมก็รีบวิ่งมากินยาตอนกลางดึกก็มีเพราะว่ามันมันฝันร้ายกลางกลางดึกนะเนาะแต่ว่า คือตกใจตื่นอะประมาณนั้นอะมันก็เลยทำให้เราอาจจะแบบ เอ่อ หัวใจเต้นเร็วเนาะมันมันมันเพราะว่าเราเราเป็นโรคไทรอยด์หัวใจมันเต้นเร็วอยู่แล้วเนาะแต่ว่าไปตรวจหมอทีไรหมอก็บอกว่า อ่ะหมอก็บอกว่า ก็ดีนะปกติ <laughs> คือแบบมันก็ปกตินะมันก็ดีไม่มีปัญหาอะไรนี่แต่พอเวลาไปทีไรอ่ะมันก็จะชอบดีแต่พอเวลากลับมาทีไรเนี่ยผมก็ป่วยไปหาหมอได้สองวันป่วย เป็นไข้หวัดต่ออันนี้คือแบบครั้งที่แล้วก็แบบโรคไทรอยด์ก็ขึ้นเหมือนเดิมนี่มันมันมันก็ชอบเป็นแบบเนี้ยพอไปหาหมอมันกลัวหมอแต่พอเวลา กลับมาแล้วมันก็มักจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยเออก็เป็นเป็นหายๆอย่างเงี้ยตลอดเลยครับก็ไม่ดีขึ้นสักทีมันดีขึ้นปั๊บๆแล้วมันก็แย่ลงบางทีกินยาน้อยลงมันก็ แย่ลง พอกลับไปกินยาเพิ่มขึ้นมันก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนกับ มันต้องกินยาคุมตลอดอะประมาณนั้นนะอืมทีนี้ดาวพฤหัสบดีเรือนการเงินเนาะก็มาจากเรือนปัตตนิกับเรือนกัมมะซึ่งเป็นเกณฑ์ลัคนามาตกเรือนการเงินดีหมดเลยครับปัตตนิกระดุมพระจะได้เงินจากคู่ครอง กรรมะกรุมภะจะได้เงินจากการ make money กับการมีหุ้นส่วนนะครับใครอยากมีหุ้นส่วนมีได้แต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับต้องไปดูพื้นดวงก่อนพื้นดวงตัวเองเก๋ไหมเลิศไหมนะครับดาวเลิศไหมมันมีดาวมรณะเล็งหรือเปล่าถ้ามีดาวอยู่ในเรือนมรณะเล็งอันนี้ไม่ได้นะทำไม่ได้เพราะว่าแค่ไม่มีก็ก็อ่วมแล้วอะแต่ถ้ามีอ่วมกว่าเดิมนะครับคือเอาเป็นว่าการทำหุ้นส่วนเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกคนจะมีหุ้นส่วนได้หมดไม่ใช่ คู่ครองก็เหมือนกันบางคนเปย์อะไรลูกคู่ดีมากได้คู่เปย์หมายถึงเขาเขามีฐานะเขาก็ช่วยเหลือหยิบยืมไม่ใช่ช่วยเหลือเกื้อกูลเงินให้กับเราได้อย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็ก็ถือว่าสบายหน่อยง่ายมีคู่ให้ ตังค์นะครับก็ก็ถือว่าโอเคดีมาก ต่อไป มีคู่เป็นกรรม ก็มาเจอกันก็ทำให้เราไม่ว่าจะได้หรือจะเสียนะบางคนเสียเงินให้กับคู่ก็มี โอเคก็คู่อ่ะคู่เด่นตามปกติคู่ต้องเป็นคนให้นะ ส่วนมากเนาะคู่ต้องเป็นคนให้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เราเป็นคนเสียแต่เราเป็นคนได้นะเพราะว่าคู่อ่ะไปเด่นอยู่ในเรือนการเงินนะครับต่อไปดาวศุกร์ดวงที่สองย้ายเข้าสู่ราศีกันสิบเอ็ดตุลาคมหกแปดดาวพฤหัสบดีย้ายไปแล้วต่อไปดาวศุกร์ย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันโอเค ออกจากการเล็งเสาร์กับราหูเนาะก็ดีขึ้นดาวศุกร์ตกพันธุอยู่ในเกณฑ์ลัคนาดีมาก ดาวศุกร์ตกพันธุแต่เป็นนิจก็หมายถึงดาวไกลโลกทำให้เกิดความอ่อนแอของดาวศุกร์มันหมายถึงมีปัญหาเรื่องความรักแต่ไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน หมายความว่าต้องระมัดระวังเรื่องของความรักเพราะว่าพอมันเป็นพันธุเนี่ยมันหมายถึงครอบครัวบางทีมันแปลว่าแต่งงานอย่างเงี้ยครับก็ระมัดระวังคือคือ บางทีเราจะได้คนที่มีพื้นเพมาจากต่างถิ่นเนาะคือถ้าเป็นคนต่างถิ่นน่ะถือว่าโอเคได้ต่างชาติต่างถิ่นดีอันนี้ดีแต่งงานได้อะไรได้นะครับแต่ถ้าเป็นคนที่พื้นเพเดียวกันไม่ค่อยดีเพราะว่าเราจะได้คนที่อยู่ต่ำกว่าเรานะครับคู่ที่ต่ำกว่าเราคู่ที่มีฐานะต่ำกว่าเรานะครับเพราะว่าดาวศุกร์เป็นนิจอยู่ในเรือนพันธุบางทีเป็น มีตำหนิ เลือกเลยนะคนมีตำหนิเนี่ยเลือกเลยดีนะครับแต่คนที่ไม่มีตำหนิเนี่ย มันก็จะทำให้มีความต่ำ ต่ำกว่า เราคือเราไม่ควร เอาตัวเองเนี่ยไป ไปเปรียบเทียบหรอกว่าเขาต่ำกว่าเราเขามีพื้นเพมาไม่ดีเท่าเราอะไรเงี้ยเข้าใจอยู่แต่ว่า มันมันมีคือคุณเข้าใจคำว่า รักแท้หรือเนื้อคู่ไหมครับเนื้อคู่กับหรือรักแท้เนี่ยมันจะมี คำว่าศีลเสมอกัน ถ้าเผื่อบางทีอ่ะเราต่างกันมากอ่ะต่างกันไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติ มันมันจะให้เข้ากันเป๊ะมันคงเป็นไปไม่ได้เนาะ มันจะเหมือนอินเดียวรรณะนะวรรณะของอินเดียน่ะที่แบบ คือเราเราเราต้องระวังเพราะว่าถ้าเผื่อสมมติเราได้คู่ที่รวยมากแต่เราเป็นคนที่ไม่รวยเลย คือไม่ไม่มีคือแทบไม่มีคือแบบ หาเงินเลี้ยงชีพเลี้ยงกินปกติก็หมดแล้วอะไรเงี้ยอันนี้มันคือห่างห่างกันมากไม่ดีนะเพราะว่ามันเหมือนกับไม่ใช่เนื้อคู่นะครับมันเป็นคู่ผ่านหมายถึงว่าเราอาจจะไม่ไม่คิดอะไรมากอันนี้ได้แต่ถ้าเราคิดมากว่าจะต้อง ตัวติดกันไปตลอดชีวิตจะต้องมีกันและกันไปตลอดชีวิตอันนี้บางทีมันอาจจะไม่ยืดยาวขนาดนั้นนะครับเพราะว่าศีลไม่เสมอกันคำว่าศีลเสมอกันเนี่ยแปลว่า ความคิดต้องเหมือนกันความชอบต้องคล้ายกัน ความคิดเหมือนกันไม่ได้หมายถึงเหมือนกันทุกอย่างแบบเฮ้ยไม่เหมือนกันคือผิดแล้วไม่ได้อันนี้ไม่ใช่นะครับแล้วก็ความชอบต้องเหมือนกันไม่ได้หมายถึงต้องชอบเหมือนกันทั้งหมดแต่คือคนเราอ่ะเกิดมาลอยพ่อพันแม่อยู่คนละที่คนละทางอยู่คนละ บางคนอยู่คนละจังหวัด คนละภาค เนาะมันไกลกันมากแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะเฮ้ยมันมันเข้ากันไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นหมายถึงว่า อย่างเช่นเวลาคนหนึ่งชอบทำบุญคนอีกคนหนึ่งก็ต้องชอบทำบุญด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคนหนึ่งชอบทำบุญอีกคนหนึ่งไม่ชอบทำบุญเลยนะครับคือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยคือไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ เอ่อบางคนชอบชอบเข้าวัดแต่แฟนทำ เขียงขายปลาอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบเออ ทำ ทำเข้าใจอยู่ว่าทำมาหากินแต่ว่ามันมันก็ต่างกันเกินไปอ่ะเข้าใจปะเออเนี่ยแหละก็ก็ก็ระวังคือแบบไม่ขายขายเขียงหมูอย่างเงี้ยมันมันก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ที่ขัดแย้งเกินไปมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ศีลเสมอกันแล้วเนาะเขาบอกว่าจาคะยังต้องเสมอกันแต่ผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าจาคะมันเป็นคำโบราณก็เหมือนกับว่า เออทุกอย่างมันต้องเสมอกันอ่ะเออนั่นแหละประมาณนั้นก็แปลว่าถ้าเป็นคนใจบุญก็ใจบุญเหมือนกันเป็นคนที่ชอบธรรมะก็ชอบธรรมะเหมือนกันชอบเข้าวัดชอบเข้าวัดเหมือนกันอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ว่าคนนึงชอบแต่ไปปาร์ตี้อีกคนนึงชอบเข้าวัดอ่ะ ศีลไม่เสมอกันแล้วคนนึงไปบาปคนนึงไปบุญนะครับคนละเรื่อง คือไม่ได้หมายถึงว่าการไป ไปปาร์ตี้แล้วมันบาปมันอะไรนักหนานะไม่ใช่แต่หมายถึงไม่ชอบเข้าวัดก็แปลว่ามัน มันไปทางอบายมุขเลยอ่ะแต่ถ้าเบื่อว่าเออเข้า คือชอบเข้าวัดแต่ก็ปาร์ตี้เก่งอ่ะอันนี้อย่างน้อยมันยังแบบ balance กันได้เนาะมันยังแบบว่าอ่ะทำชั่วแล้วยังทำดีอยู่อะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่าทำไม่ดีไม่ถึงกับทำชั่วหรอกการการการไปพวกเอ่ออาโคจรพวกนี้ไม่ได้เป็นการทำชั่วเป็นการเขาเรียกว่าผ่อนคลายตัวเองแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงเป็นคนชั่วอะไร ก็เอาเป็นว่ามันมันต้องเป็นคนดีด้วยอ่ะอืมเป็นคนดีชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่ชอบปาร์ตี้โอเคมันก็อย่างน้อยมันก็ยังมีเรื่อง balance กันได้อยู่เนาะก็เอาเป็นว่าเลือกคนดีๆแล้วกันถ้าอยากได้คบกันยาวๆ พันธุตรงนี้ก็ก็ระมัดระวังศุกร์เนี้ยมาจากเรือนปุตตะปุตตะพันธุจะได้บ้านหลังใหม่ เอ่อวินาศต่างถิ่น อ่าแปลว่าคุณมีเกณฑ์จะย้ายถิ่นฐานนะเนี่ยเพราะดาวมฤตยูในเรือนวินาศกับดาวเกตเนี่ยโอ้โหเจ้าแห่งธาตุลมวุ่นวายเปลี่ยนแปลงก็แปลว่าอาจจะย้ายที่อยู่ย้าย เอ่อที่ทำงานอ่าขอโทษครับ ย้ายที่หลับที่นอนย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานนะครับมีเกณฑ์ย้ายไปต่างถิ่นต่างที่แต่ไปแล้วดีไม่ต้องกลัวดาวอาทิตย์ดวงสุดท้ายย้ายเข้าสู่ราศีตุลสิบแปดตุลาคมหกแปดอาทิตย์ย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลเป็นนิจอีกดวงอาทิตย์ก็นิจดาวศุกร์ก็นิจอาทิตย์กับพุธเจอกันจะเป็นการเซ็นสัญญาเรื่อง ที่ดินเรื่องบ้านจะมีการซื้อบ้านใหม่นะครับมีการย้ายที่อยู่ใหม่ การแสวงหาดินแดนใหม่ก็ดีนะเพราะว่าดาวมฤตยูในเรือนวินาศเราเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงดีที่สุดเพราะว่ามันจะได้ไม่เปลี่ยนเรื่องอื่น เปลี่ยนเยอะเกินไปมันคือเปลี่ยนใหญ่อะ มันเปลี่ยนที่อยู่เลยอะเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่หลับนอนเปลี่ยน งาน อ่ะมันมันเปลี่ยนใหญ่แล้วอะทุกอย่างมันต้อง คือชีวิตเราก็อยู่สามอย่างนี้แหละเข้าใจปะมันก็เหมือนกับการที่เราพยายามเปลี่ยนแปลงตัวตนของเราอะมันจะเปลี่ยนตัวเราด้วยพอเราเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนเอ่อที่หลับที่นอนอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนตัวเราด้วยเพราะเราอยู่ในที่นอนนั้นเราอยู่ในที่สังคมนั้นเราอยู่ในสถานที่แห่งนั้นมันเปลี่ยนแล้วเราก็จะเปลี่ยนด้วยความคิดจะเปลี่ยนทุกอย่างจะเปลี่ยนนะครับดาวพฤหัสบดีเข้าเรือนการเงินแล้วดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพื่อให้มันสอดคล้องกันนะครับทีนี้ดาวอาทิตย์เข้าอยู่ในเรือนปุตตะมาจากเรือนสาชาสาชาปุตตะจะได้เพื่อนใหม่อีกต่างหากเนี่ยสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆดังนั้นมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเยอะแต่เปลี่ยนแล้วดีไม่ต้องกลัวเนาะคนมิถุนเนี่ยเปลี่ยนมานานแล้วล่ะเปลี่ยนมาตั้งแต่ดาวมฤตยูเข้าเรือนวินาศแล้วมั้งเนาะตั้งประมาณสี่ปีได้แล้วนะครับยังไงก็ มันยังมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนได้ต่อถึงอีกสามปีครึ่งเพราะดาวมฤตยูในเรือนวินาศอยู่นะครับยังไงก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนอยู่นะครับยังไงก็ พยายามถ้าเปลี่ยนใหญ่ๆแล้วมันจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนหรอกแต่ถ้าเปลี่ยนเล็กๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนตลอดเลยเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนมีเรื่องเปลี่ยนตลอดนะครับยังไงก็เอาเป็นว่าเหมือนแม่ผมเนี่ยก็เปลี่ยนจากการหยุดทำงานนะครับก็ก็ลัคนามิถุนเหมือนกันก็เปลี่ยนจากทำงานมาสามสิบปีครับก็กลายเป็นเกษียณนะเออก็ก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรละตั้งแต่ต้นปีแล้วตั้งแต่เดือนมกราพอดีก็คือทำถึงเดือนธันวามกราคมก็ไม่ไปทำงานละนะครับนั่นแหละก็ก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือการเปลี่ยนงานเหมือนกันแม่ผมก็เปลี่ยนครั้งใหญ่มาแล้วนะครับในชีวิตเหมือนกันอันนี้ถือว่าตรงเลยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ